เขาบอกแล้วว่าถ้าเกิดเขาทำเนี่ยเขายอมรับไปแต่ตอนนั้นแล้ว ไม่รอให้มาถึงตอนนี้หรอกเขาพูดอย่างนั้น จริงไหมนะ เออทำตอนแรกๆเนี่ยเขายังแถมเงินให้อีกเป็นไงอ่ะ <laughs> เห็นไหม เท่ากับไม่ได้ไม่เสีย เออได้มาก็ไปให้เขาอีกดีอีกอยู่ดีอ่ะ เออเห็นไหมล่ะ แล้วคิดดูสิ จะให้คนชั่วลอยนวลไหมถามแค่นี้ เออคนที่เขาไม่คนที่เขาทำผิดเขาก็ยิ้มสิ ว่ายิ้ม ยิ้มสบายเลยโอ้โหงานนี้กูได้แล้วเว้ย เออกูโอเคแล้วเว้ย เออเป็นผลสำเร็จเว้ยกดดันได้แล้วเว้ย เออยังไงก็แล้วแต่ว่า คนเราไม่ได้ทำยังไงเขาก็สู้หัวชนฝาก็บอกแล้วก็สู้สุดลิ่มทิ่มประตูแน่ๆยอมกันไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ ถูกต้องสิ เขาไม่ได้ทำผิดเขาก็จ้างคนที่เขามาสู้เพื่อเขาเนี่ย เออมาแก้ในเมื่อไม่ประสบความสำเร็จเขาก็เปลี่ยนคน เออเปลี่ยนมาสู้ <coughs> ในเมื่อคนเราไม่ได้ทำผิดเราจะไปยอมได้ยังไงถูกไหมล่ะชีวิตนี้เขาคงยอมไม่ได้หรอก ยอมไปทำไม ถ้าทำผิดโอ้โหป่านนี้เขาบอกแล้วถ้าทำผิดป่านนี้เขาก็รับไปแล้วสิไม่ได้มีปัญหาเลยเนี่ยเออ ใช่ถ้าทำผิดจะสู้เพื่ออะไรใช่ไหม <laughs> สวัสดีคุณสุชีพด้วยนะครับ อ่าถ้าทำผิดจะสู้ไปทำไมถูกไหมมันยังไงก็ผิดอยู่ดี ถ้าทำผิดเนี่ยหลักฐานมันจะมัดตัวมากกว่านี้อีกถ้าเขาทำผิดจริงๆนะแอดพูดได้เลย หลักฐานจะมันมีจะมันจะมีมากกว่านี้อีก แล้วจำนนด้วยหลักฐานด้วยซ้ำไป ไม่สามารถจะหลบลี้หนีหน้าไปได้เลยคือมัน เวลาก็ต้องสัมพันธ์กัน เอ่อไทม์ไลน์ก็ต้องสัมพันธ์กัน ถ้าคุณทำผิดเนี่ย อ่ามันชัดเจนอยู่แล้ว เอฟ ซี เออมันจะไม่เหลื่อมล้ำขนาดนี้หรอกมันจะไม่แตกต่าง กันขนาดนี้หรอก มันต้องใกล้เคียงมันต้อง ดิฟกันมันต้อง เป็นตัวอย่างเป็นเนื้อเดียวกันเลยล่ะ เออเป็นจิ๊กซอว์เดียวกันเลย มันต้องอย่างนั้นนี่ถ้าเขาทำผิดมันจะมองเห็นชัดเจนแต่นี่มันมองไม่ได้เลยมันมองไปแล้วมันมองไม่เห็นเลยมันคนละเรื่องเลย คนละเวลาเวลาเกิดเหตุกับเวลา เออแกเนี่ยมันคนละเรื่องเลย ก็แอดก็ไม่เข้าใจทำไมเอามาผิดขนาดนั้น เออ อ้าว ก็แม่นอกไส้ไง <laughs> เออผู้รู้กฎหมายไง เออเขาจะเห็นความเหมือนเหมือนกัน เขาจะเห็น เห็นแนวเดียวกัน เห็นความคิดเห็นแนวเดียวกัน ซึ่ง คุณคิดเห็นได้เนี่ยแต่ถามว่าเขาจะยอมเหรอ เขาไม่ยอมเขาก็พูดมาตั้งไหนแต่ไรแล้วเขาไม่ยอม เออเขาไม่ยอมอยู่แล้วเขาจะไปยอมได้ไงเขาไม่ได้ทำไง เออถึงจะรู้ว่าข้างหน้ามันเป็น เออเป็นไฟ เออเป็นกองเพลิงเขาก็ยินดีนะครับเดินเข้าไปเลย นี่แหละเขาเรียกลูกผู้ชายอ่ะ ใช่ ก็แกไปด้วยกันนะเอาพูดง่ายๆคุณมนตรีแกก็ไปด้วยกันนะ เออวันนั้นก็ไปด้วยกันกลับมาก็กลับมาด้วยกัน เห็นไหม แล้วแกจะได้ไปไหนมีเวลาไปทำอะไรได้ถามหน่อยไม่มีเวลาของแกก็อยู่บนถนนอย่างเดียวเลยไม่มีไปทำอะไรได้เลยก็ยังงงว่า ไอ้คนพูดก็พูดเพ้อเจ้อ คนที่ให้ข้อมูลก็ให้ข้อมูลแบบ ไม่ได้ดูเวลาเลยว่ามันใช่ไม่ใช่พูดไปเรื่อย นะยายพูดเลยพูดมันก็ยิ่งเยอะนะครับอืม ใช่เวลาเจ็ดนาทีมันจะเอาไปทำอะไรได้ถามหน่อย ทำอะไรได้ไหม <laughs> แอดก็ทดสอบมาหมดแล้วมันทำอะไรไม่ได้ แค่เดินไปอย่างเดียวก็ไม่พอแล้วเดินสุดสวนยางก็ยังไม่ได้เลยเวลาเนี่ย เออ ไปกลับครึ่งชั่วโมงอ่ะแอดทดสอบดูแล้วแค่เดินขึ้นเดินลงเนี่ยเดินตรงหน้าบ้านแกเดินตรงขึ้นไป อ่าบนภูนะแล้วก็กลับลงมาเลยนะไม่ได้ไปแวะไหนนะรีบเดินกลับลงมานะครึ่งชั่วโมง เดินกลับเดินไปเดินมาเดินกลับเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้ว อ่าเวลาไม่มีแล้วแกกลับมา เก้าโมงครึ่งมาถึงบ้านแก แกต้องรีบออกไปเลยนะ <laughs> แล้วออกไปแค่ไหนออกไปแค่บนภูแค่นั้นเองนะก็หมดเวลาแล้วไม่มีเวลาไปอื่นเพราะว่าสิบโมงต้องไปอยู่บนวัด เห็นไหม แค่นี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วเวลาเกิดเหตุตรงไหน แปดโมงนู่น คนละเรื่องเลย เอฟ ซี เออเราทำไมถึงว่าแปดโมงเอ้าก็ชาวบ้านก็ก็พูดกันทั้งนั้น ใช่ มันนั่นแหละ เอฟ ซี ไม่ต้องไปแนะแนวทางไม่ต้องไปชี้มูลให้เขาหรอก เออเอาแค่ ปัญหาของตัวเองยังแก้ไม่ได้เลย เอฟ ซี ไม่ต้องไปคิดมาก ใช่ ยังไม่หายเลย แกจะต้องอาบน้ำอีกถูกไหมล่ะอย่างน้อยมีสิบห้านาทีถูกไหมล่ะต้องอาบน้ำอีกแต่งตัวอีกสิบห้านาทีต้องมี สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปดนาทีเนี่ยซึ่งเวลามันระบุไม่ได้ชัดเจนแต่มันอยู่ประมาณนี้แน่ๆอ่าก็จะเหลือเวลาขับรถไปวัด อีกประมาณ เจ็ดแปด นาทีอยู่ไม่เกินนี้อยู่ประมาณนี้ มันก็เหลือเศษนิดหน่อยนะไงที่เขาบอกว่าหายไปเจ็ดนาทีก็เหลืออยู่ตรงนั้นนะ แค่นั้นเอง เอาง่ายๆเอาแค่เดินตรงๆบนถนนด้วยนะถนนเนี่ย ถนนดำเนี่ยเดินตรงๆ ไปหน้าหมู่บ้านแล้วก็เดินเข้าไปในซอยไปอุ้มออกมา ก็ไม่พอแล้วสิไม่พอแล้วเดินง่ายๆเดินสบายๆเนี่ยไม่ต้องบุก บุกป่าลอดลวดหนามเลยไม่ต้องเลยเดินไปตรงเนี้ย เดินตรงๆเนี่ยเดินเข้าไปในซอยแล้วไปอุ้มออกมาเนี่ยแล้วเดินกลับมาหน้าบ้านตัวเองเนี่ย ก็หมดเวลาแล้ว เอฟ ซี มันไปไม่ได้หรอกหมดเวลาแล้ว แอดพยายามหาทุกอย่างแหละให้มันใกล้เคียงกับเขาที่เขาพูดนะแต่ก็หาไม่ได้เลยไม่พอเวลามันไม่ได้เวลามันจำกัดเอาเวลาเนี่ยมันจำกัดมากมันทำไม่ได้ เราพยายามแล้วหาเหตุผลที่เขาทำที่เขาอ้างขึ้นมาแต่เขาไม่ได้ระบุเวลาว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่นู่นนี่นั่น นะแล้วเขาไม่ได้บอกด้วยว่าเขาทดสอบแล้วมันได้ไม่ได้ยังไง ขนาด คดีน้องแตงโมเขายังทดสอบเลยการตกเรือตกยังไงเขาทดสอบทุกอย่างเห็นไหม เออเขายังทดสอบเลยว่าตกเรือตกยังไงวะฉี่นั่งฉี่ยังไงแล้วตกเรือตกยังไงตกแบบไหนเขาทดสอบให้ดู ทำทุกอย่างเลยอันนั้นแต่อันนี้ไม่เคยทดสอบให้ดูลองเดินดูสิเนี่ยมันได้เวลาไหมเวลามันพอไหมเดินจากหน้าบ้านเนี่ยไปเนี่ย เออทำได้ไหม ทดสอบการเดินดูใครก็ได้มาเดินดูนะอยากจะท้าเหมือนกันถ้าเดินได้เนี่ยก็อยากจะดูเหมือนกันใคร เออเอาวางเงินเดิมพันเลยก็ได้ เออถ้าทำได้ เจ็ดแปดนาทีเนี่ยอะ มา ก็อยากจะดูเหมือนกัน เออ เขาซ้อมให้ยอมรับไหม ตอนสอบเขาไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมเขาก็พูดแบบ พูดจาแบบ นะ อ่าเหมือนกัน เหมือนการที่ว่าอยากจะให้ยอมรับอะพูดยังไงอ่ะ เออ ใช่มันก็จะงั้นแหละคุณนิตยามันก็ตลกไหมล่ะ เขาเอาความรู้สึกมาตัดสินคนได้เหรอถามหน่อยถูกไหม <laughs> มันไม่ได้มันต้องเอาหลักฐานสิ เอออย่าไปเอาความรู้สึกอย่าไปเอา สมมติฐานนะครับอย่าไปเอาอย่างอื่นมาเอาหลักฐานนี่หลักฐานซึ่งเป็นเป็นวิทยาศาสตร์สิ ถูกไหมเราจะเชื่อ ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เชื่อเลยเออถ้าเป็นแนวทางวิทยาศาสตร์เชื่อเลยแต่อย่าเอาความรู้สึก เออคิดว่าคาดว่า ประมาณเนี้ย เออคิดว่าเขาทำอย่างงู้นอย่างเงี้ยที่เขาพูดมาเนี่ยเขาคิดทางเขาคิดขึ้นมาเป็นเป็นมโนภาพขึ้นมาเลยนะ เออว่าเดินไปกลางทางแล้วเกิดการโมโหกันเกิดขึ้นเออเกิดความพลั้งมือกันไป แล้วเขาเห็นไหมที่เขาพูดอย่างนั้นเขาเห็นไหมไม่เห็นก็เขาสมมติฐานไง มันแปลกไหม สมมติฐานมันก็ได้ด้วยเหรอ <laughs> เออ เออถ้าทำอย่างนั้นก็บันเทิงแล้วงานนี้นะ เออคงจะมีแต่แพะนะบานละ เอาจริงๆ คนเราถ้ามันมีความมั่นใจมันก็ต้องเอาเหตุผลมาเอาหลักฐานมาสิถูกไหมล่ะเออมันต้องใช้หลักฐาน หลักฐานแล้วก็เชื่อไม่ใช่ไม่เชื่อไม่มีดันหรอกไม่มีคำว่าดันแน่นอน บอกให้ชัดเจนชี้แจงให้เด่นๆชัดๆมา อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ดูมานะ มันก็ไม่ได้ชัดเจนสักอย่างก็เดิมๆมาเอามาเดิมๆมาให้เห็นนะ เลยล่ะ เจ็ดนาทียังไม่ลองควรคางเลยล่ะโอ้โหตายแล้วนะ <laughs> เออนะ เวลามันสั้นไปแค่เข้าห้องน้ำไปถ่ายหนักเนี่ยก็ไม่พอแล้ว เอฟ ซี ถูกไหม เออไม่พอแล้วนั่งอยู่เจ็ดแปดนาทีเนี่ยก็ยังหมดเวลาไปแล้วเออ มันเป็นไปไม่ได้หรอกคนเราแล้วเขาพูดของเขาเนี่ยคำพูดของเขาเนี่ยเอาไปซ่อนด้วยนะ เออเอาไปซ่อนด้วยนะถึงขั้นเอาไปซ่อนแล้วก็กลับมาเอาไปซ่อนข้างบนภูเขาอีกนะคำพูดของเขามันเป็นอย่างนั้นเลยนะมันต้องใช้ระยะเวลามากจะทำคำพูดของเขาที่ทำอย่างนั้นและสถานที่อ่ะมันไม่ได้อำนวยการเดินเหมือนเดินตลาดนัดนะเหมือนเดินในห้างนะมันไม่เป็นแบบนั้น เออมันด้วยความยากลำบากการเดินมันไม่ได้เหมือนกันกับเดินบนถนนซะที่ไหนอ่ะ คาดว่าประมาณว่าล่ะ <laughs> เออสมมติฐานเนี่ยความน่าเชื่อถือไงเออมันต้องให้มันต้องชัดเจนมันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเรามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องทุกอย่าง จะทำอะไรมันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เออต้องชี้แจงให้เขาไม่สามารถจะแย้งกันมาได้เลยอ่ะแย้งไม่ได้เลยเพราะมันจำนนด้วยหลักฐานไง เอฟ ซี เอออย่าไปคิดว่าแค่คำพูดของคนเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงได้อะ เออคุณพูดเนี่ย อ่ะ ประจักษ์พยานเนี่ย ถามว่าประจักษ์พยานมีสิทธิ์โกหกได้ไหมมันโกหกได้อยู่แล้วถูกไหมนะมันก็โกหกได้อยู่แล้วเพราะว่า คำพูดของคนไง เออระหว่าง อ่าหลักฐานที่เป็นทางด้านวิทยาศาสตร์กับคำพูดของคนเนี่ยมันจะเชื่อทางด้านไหนถูกไหมเราก็ต้องเชื่อหลักการวิทยาศาสตร์สิถูกไหม เออเราจะไปเชื่อคำพูดคนได้ยังไงคำพูดคนถ้าเกิดคนมันมีอคติต่อกันล่ะเออก็ซวยสิ ถูกไหมล่ะเออถ้าเกิดมันโดนว่าจ้างมาทำไงให้มันพูดอย่างเงี้ย ก็ซวยสิถูกไหมล่ะซวยไง นี่ไงมันคืออย่างนี้ไง เอฟ ซี มันเปลี่ยนแปลงคำพูดในคำพูดของคนมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้แล้วเราไปเชื่อหรอกมันแค่เป็นบางส่วนเล็กน้อยเอามาประกอบกันเท่านั้นเอง นิดหน่อย แต่มันมีเหตุและผลที่แนวทางวิทยาศาสตร์มันมีอยู่แล้วก็คือไทม์ไลน์นี่ไง เออมันชัดเจนอยู่แล้วไทม์ไลน์มันฟ้องอยู่แล้ว เวลาคุณมันบีบบังคับ เออมันบังคับให้ไปตรงนี้ตรงนี้กี่ชั่วโมงเวลานี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันบังคับอยู่แล้วถูกไหมมันชัดเจนอยู่แล้ว ทำไมไม่เอามาล่ะเอามาหักล้างสิ เออมันจะได้เห็นไง แต่อันนี้ไม่เอามาแกพูดปากถึงหูก็ไม่เอามาแต่ไปเชื่อคนพูดไม่กี่คำเชื่อ เออไม่มีคนยืนยันด้วยแต่เชื่อโอ้โหสนิทใจใช่ <laughs> อะมันเป็นอะไรที่มัน มันมันไม่สมเหตุสมผลนะเป็นอะไรที่มันพูดง่ายๆอ่ะ เออ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ เอียงหรือเปล่า เออคุณไปเชื่อคนที่เขา เออ พูดอยู่ข้างเดียว เออมีไม่มีพยานยืนยัน เออไม่มีคนอยู่ด้วยอันเนี้ย ของลุงเนี่ยมีคนอยู่ด้วยไม่ต่ำกว่าสองคนขึ้นไป เออในไทม์ไลน์ของแกเนี่ย มีคนอยู่ด้วยไม่ต่ำกว่าสองคนขึ้นไปนอกเสียจาก แกออกไปรับพระแกอยู่คนเดียว แต่อยู่คนเดียวนั่นก็ไม่กี่นาที อยู่คนเดียวก็อยู่ประมาณ หกเจ็ด นาที ระหว่างที่แกขับรถจากหน้าบ้าน อ่าไปวัดแค่นั้นเองเวลาที่แกอยู่คนเดียวแค่นั้นนอกนั้นแกก็อยู่ตามกับคนอื่นทั้งนั้นเลย นี่ไง มันเป็นอะไรที่การันตียืนยันได้อยู่แล้ว